โอเคครับผม สวัสดีครับกับเกม Machan-N Cats กับด่านที่ชื่อว่าคริสต์มาสในอากาศนะครับอ่ะเป็นด่านที่ไว้เก็บกาชาจีเนาะผมเล่นไปประมาณสองด่านแล้ว โอเคครับด่านนี้มีทั้งหมดห้าด่านครับผมไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะไป อ่ะมาด่านที่สามครับผมค่ำคืนที่ไม่เงียบขนาดนั้นครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยแต่ละด่านโอเคครับไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะไป มาครับมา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  ด่านที่สามไหนดอกซี่ขอกาชาจีหน่อยอ๋อและด่านนี้มี quest ด้วยเนาะให้เคลียร์ประมาณยี่สิบด่านครับ แล้วก็จะได้ตั๋วแลธรรมดามาครับผมไปเจ้าสลามไปครับ รถไฟไปครับผมตัวละโอเคมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนี่นะ อ่ะสลามไม่ตายด้วยอ่ะสงสัยจะไม่เก่งขนาดนั้นครับ ไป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 เอออยากจะปล่อยบาฮามุจังเลยอ่ะมันน่าจะมีบอสที่เป็นเจ้าเนียนดำเอเลี่ยนปะ มั้งนั่นไงมีจริงด้วยเนียนดำเอเลี่ยนที่เป็น ที่เป็นคริสต์มาส ไปครับรถไฟไปครับชนหน่อยเร็วเออนั่นแหละดีมากเอาใครไปดีอะบาฮามุดละกันนะถ้าไม่โดน warp จะดีมากครับ ตบไปโอ้โหโดน warp แต่มันก็ไม่ได้ warp นานขนาดนั้นครับผม โอเคครับน่าจะจบละ เรียบร้อยครับผมจบแล้วหนึ่งด่านครับ ได้มาสองกาชาจีครับผมไปด่านต่อไปครับ โอเคครับผมมาด่านที่สี่ครับผมนักล่าปัจจุบันครับ อ่ารถไฟครับผมเออนั่นแหละไปเจ้าเต่าไปครับ ไปขวางให้หน่อยเร็วน้อง เจ้าสลามครับผม มาฟาร์มตังสักนิดสักหน่อยคงไม่เป็นไรครับเป่าตังครับเป่าตังครับเออนั่นแหละเก่งมากเจ้าสลาม แล้วก็โดนกัดไปซะ โอเคเดี๋ยวลองเล่นน้องไฟดูแล้วกันนะโอเคครับน้องไฟ ไปโชว์ศักยภาพหน่อยเร็วโอ้โหแล้วก็จะเดินไปถึง มันเดินช้าไปนิดหนึ่งนะน้องไฟเนี่ยน่าจะเดินไวกว่านี้นิดนึง ช้าเกินโอเคสลามไป แล้วก็แคลรี่ครับผม รถไฟครับอืมแต่มันแรงนี่แหละน้องไฟ อ่ะให้อภัยครับให้อภัย ไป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  แล้วตีช้าเลยนะโอ้โหตีไม่โดนเลยต่างหาก โอ้ย โอเคครับเจ้าบอสมาแล้วเนาะเฮ้ยเรามีซากิเนาะไปซากิซากิที่ยิงแดงกับเอเลี่ยนครับผม ไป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  แล้วก็ตั้งป้อมเลยน้องเออแล้วก็ยิงบัมอืมโอเคครับผม ปืนใหญ่ไหมครับแล้วก็บาฮามุดครับไปจบบ้านเลยละกันนะอ่ะน่าจะเคลียร์ในไม่ช้าครับผม ยิงซากิสวยครับน้องโอเค รอบนี้ได้กระชาจีมาสองครับไปด่านต่อไปครับผม โอเคครับผมมาด่านสุดท้ายนะด่านที่ห้าคริสต์มาสจักรวาลครับอ่ะรอบนี้มันเอาซานต้าเนียนดำแดงมาด้วยเนาะ โคตรเจ๋ง เอ่อเอาใครไปดีอะ น้อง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 ซากิอยากเล่นจังเลยอะอ่าเป่าตังก่อนครับเป่าตังก่อนครับเอ้ยกดไม่ติด โอเคครับรถไฟไปเลยละกันนะชนหน่อยน้องนั่นแหละ เจ้าเต่าครับผม ไปขวางให้หน่อยอยากจะปล่อยแคลรี่จังเลยเดี๋ยวขอดองตังปล่อยแคลรี่ก่อนละกันนะครับแคลรี่ครับผมไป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 มาแล้วเจ้าซานต้าเดนดำเอเลี่ยน เออโดนเผาไปแคลรี่ตัวเดียวก็น่าจะเคลียร์แล้วแหละกัดไปเยี่ยมยอดครับรถไฟครับ ไปครับเจ้าเต่าครับ น้องไฟครับผมโอเคประมาณนี้ครับน่าจะเคลียร์ไม่ช้าครับผม ปัญหาคือต้องไปเคลียร์ให้ครบยี่สิบด่านนั่นแหละ โอ้เหนื่อยเอาการครับ ไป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  อ่ะซากิครับผม ตัวยิงสีแดงกับเอเลี่ยนเลยนะ ไปง้างปืนเลยน้องนั่นแหละดีมาก บองหน้าเออโอเค รู้สึกว่าเจ้าเนียนดำเอเลี่ยนบ้านี่จะมาเรื่อยๆเลยแฮะ ไม่เป็นไรครับบามุดครับผม ปืนใหญ่ไปก่อนครับเออโดนซากิยิงไปโอ้โหแคลรี่ไม่โดน โอ้สวยละอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนบามุดดีมากอ่าโดนเต็มหน้าเลยครับโอเคบามุดตบไปละอ่าเรียบร้อยครับ ไปเคลียร์บ้านมันเลย แล้วเจ้าบ้านมัน เดี๋ยวมันจะออกมาเพิ่มอีกไม่รู้ออกมากี่ตัวด้วยยิงซากิเรียบร้อยครับจบละ รอบนี้ได้มาสามนะคุ้มละคุ้ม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  อ่ะแล้วก็อีกสามสิบกระป๋องแมวครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้ครบยี่สิบด่านก่อนละกันนะไว้เจอกันครับผม โอเคครับผมผมเคลียร์ครบยี่สิบรอบแล้วนะอ่ะรับรางวัลมาเลยละกันนะครับตั๋วธรรมดาสามใบครับผม แล้วก็ไปเปิดกาชาจีกันดีกว่าครับ โอเคครับมา มีประมาณสามสิบใบเนาะ อยากได้มันมีอะไรบ้างนะลืมละ อ๋อวิตามินแล้วก็ เอ็กซ์ พี ล้านหนึ่งครับก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจก็เปิดไปเลยแล้วกันนะถ้าอยากได้จริงๆก็แค่วิตามินครับผม ขอวิตามินรัวๆเลยได้ปะเออนั่นแหละอุ้ยมีมีซีมาด้วย อ่ะวิตามินอะไรก็ดีหมดครับตอนนี้ ไอหนึ่งแสนนี่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ครับมาครับ สิบใบรอบที่สองครับผม โอเคโอเคเอ้ยมีห้าแสนห้าแสนอ๋อหนึ่งล้านพอดีครับผม ของจริงของจริงเอาไปต่ออีกสิบใบครับ นะ น่าจะหมดแล้วครับ อยากเห็นหนึ่งล้านจังเลยอ่ะมีให้ดูบ้างไหมอุ้ยวิตามินซีรัวๆเลยเมื่อกี้ มีล้านบ้างไหม โอ้โหอุ้ยห้าแสนก็ยังดีครับมีห้าแสนสามรอบนะ โอเคครับอิ่มละวันนี้ โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ